You know, we felt that, that Thai people wanted to get dressed up, Thai people wanted to
กว่าสามสิบศิลปิน ทั้งไทยและเทศที่จะพาเห
uh, festival is that you come and experience
รดตบเท้าขึ้นโชว์กันบนหก เวที หกแนวดนตรีใน
all types of bands, all types of music.
วันเดียวของเทศกาลดนตรีนานาชาติครั้งยิ่งใหญ่ Singha Corporation Presents Sonic Bang The Ultimate International Music Festival Experience ที่ Impact เมืองทองธานีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ล่าสุดในงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการมีการเปิดโผ line up ออกมาให้ทราบกันแล้วทั้งหมด เริ่มจากทัพศิลปินฟากตะวันตกนำโดยเจสัน มรัสนักร้องหนุ่มอเมริกันเจ้าของเพลงฮิต I'm Yours พิทบูแรปเปอร์ผิวเผือกเชื้อสายละตินเจ้าของหลากหลายเพลงแดนซ์สุดฮิตมากมาย Pet Shop Boys คู่หูอิเล็กทรอนิกป๊อปจากแดนผู้ดีอังกฤษ Owl City วง synth-pop อิเล็กทรอนิกาจากมินเนโซตาสหรัฐอเมริกา วง Sheppard รวมถึง Placebo และ Ash ซึ่งเป็นตัวแทนฝั่ง Alternative Rock Band จากกรุงลอนดอน และประเทศเนเธอร์แลนด์ตามลำดับค่ะ ฟากของศิลปินซุปตาฝั่งเอเชียบ้านเรานั้นจากญี่ปุ่นมีสี่สาวพ็อปร็อกวง Scandal จะกลับมาสร้างความประทับใจในไทยเราอีกครั้งรวมถึงมิยาบิ ศิลปินนักกีตาร์หนุ่มสไตล์ Visual Rock Jam Project หรือ Japan Animation Song Makers ทีม supergroup ผู้สร้างสรรค์เพลงอนิเมะรวมถึงแฟชั่นบล็อกเกอร์สาวที่ผันตัวมาปล่อยงานเพลงอย่างเป็นล่ำเป็นสันเกียริปามิวปามิวจากมาเลเซียมีวง post hardcore band Love Me Bush ส่วนฟากแดนกิมจิเกาหลีใต้ส่งวงฮิปฮอป trio ขวัญใจเด็กแนว Epik High เป็นตัวแทนค่ะ มากันที่ line up ศิลปินไทยเจ้าบ้านกันบ้างนำทีมโดยวง Slot Machine Alternative Rock Band หลายรางวัลเกียรติยศการันตี รวมถึงวงฟลัว หนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร สแตมเจ้าพ่อเด็กเรียน สองหนุ่มวงลิปตา Room สามสิบเก้า Scrub น้องเกล สาวๆวง Sugar Eyes วงฮิปฮอปแดนซ์ Buddha Bless คู่หูดูโอฮิปฮอปวง Southside ฝั่งดีเจมีทั้งดีเจเจมนทนจิรา บีฟูตอง โตสุหริต ดีเจซีดนรเศรษฐ์หมัดคง เสริมทัพด้วยสองสาวฮอตแห่งยุค กระแตและใบเตยอาสยามผู้นำกระแสแน่นอกฟีเวอร์นั่นเองค่ะ
มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
โดยในงานแถลงข่าวที่สตูดิโอ หกสิบเอ็ด เมื่อบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีทัพศิลปินไทยทั้งหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ วง Slot Machine Scrub ลิปตา Sugar Eyes และคิววงฟลัวร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดโผ line up ศิลปิน พร้อมยืนยันเตรียมโชว์สุดพิเศษขึ้นประชันลีลากับทัพศิลปินทั้งไทยเทศในเทศกาลดนตรี ซึ่งทาง บี อี ซี Tero Entertainment ผู้จัดนั้นระบุว่าสั่งสมประสบการณ์กว่า สิบห้า ปี เพื่อพาประสบการณ์ดนตรีขั้นสุดและรอบด้านอันมีต้นแบบมาจากเทศกาลดนตรีร็อกประจำปีอย่าง Summer Sonic Festival ประเทศญี่ปุ่น งานซึ่งแฟนเพลงแห่ชมกันเป็นหลักแสน บัตรเข้าชมราคาเป็นหลักหมื่นบาทมาสู่เมืองไทย พร้อมตั้งเป้าจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีให้กรุงเทพเป็นอีกศูนย์กลางของเทศกาลดนตรีระดับโลกให้คอเพลงทั้งในไทยและต่างแดนได้เต็มอิ่มกันทั่วหน้าแถมไม่ต้องทนกับอากาศร้อน เพราะจะจัดกันในสถานที่ปรับอากาศเย็นสบายด้วย แฟนเพลงผู้สนใจเข้าร่วมเทศกาลดนตรีนานาชาติ Sonic Bang กับ หนึ่ง วัน สามสิบ ศิลปิน หก เวที หก แนวดนตรีและหลากหลายกิจกรรมสนุกกันตั้งแต่ สิบ โมงเช้ายันเที่ยงคืน บนพื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตร ครอบคลุมตั้งแต่ Impact Arena ไปจนถึง Exhibition Hall หนึ่งถึงสี่ เมืองทองธานี ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ เตรียมจับจองบัตรราคา สี่พัน บาท และ วี ไอ พี ห้าพัน บาท กันทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยพิเศษช่วง Early Bird ใครจับจองก่อนสามารถนำผลิตภัณฑ์สิงห์ ห้า ชิ้น มารับส่วนลด ห้าร้อย บาท เฉพาะบัตรราคา สี่พัน บาท จำกัดจำนวน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติมเช็คจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์ รวมทั้งคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โซนิกแบง ดอท เน็ต หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โซนิกแบง ดอท บี อี ซี เทโร งานนี้แน่นอนว่า Super บันเทิงไม่พลาดจะไปร่วมเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ